เครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาล เซ็ปเป้บิวตี้ดริงค์
เรื่องออกกำลังกายเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างที่ดิฉันบอกคุณผู้ชมทุกทุกวันนะคะวันนี้เราไปดูกันว่าเราจะออกกำลังกายกันด้วยท่าทางไหนทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์วันนี้นะคะจะเป็นท่าที่คุณอยากจะมีแบบหน้าท้องที่แบนราบนะคะคุณควรทำเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญทำง่ายมากนะคะอยู่ที่บ้านคุณก็ทำได้ที่ก็มีแค่เล็กๆน้อยๆเราก็ทำได้เช่นเดียวกันเริ่มต้นนะคะเราก็นอนราบก่อนเลยแล้วก็ชันเข่าขึ้นมา นี่คือท่าเตรียมพร้อมนะคะ มือรองที่ศีรษะค่ะตรงท้ายทอยตรงนี้นะคะเมื่อพร้อมแล้วยกตัวขึ้นมาฮึบ แค่นี้ค่ะค้างไว้ ยกตัวขึ้นมาฮึบและสายตามองที่เข่ามองที่เข่าแค่นี้ ฮึบ ไม่ต้องไปมองเลยหรือว่ามองต่ำกว่านั้นนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะปวดคอ ยกขึ้นมาฮึบ ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆเอาลงยกขึ้นมาฮึบ ทำไปเรื่อยๆค่ะสิบครั้งคือหนึ่งเซตนี่ เราจะได้หน้าท้องบริเวณนี้ ฮึบ ดูทีวีก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ สิบครั้งค่ะ ฮึบ ฮึบ สิบครั้งนี่ถือเป็นหนึ่งเซตนะคะถ้ามีแรงก็ทำไปเป็นเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้าจะทำสักสิบเซตได้ร้อยครั้งก็แบบ เลิศนะคะทำเลยค่ะ